เรามาซื้อตั๋ว Nikko Pass All Area เรามาจากพอดีเรานั่งใต้ดินมาเราก็เลยมาขึ้นที่ อาซากุสะ
กินซ่าซากุสะ
ใช่ เราก็ต้องหาคำว่าโทบุ Information Center
เขาก็จะมีป้ายอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหมแต่คือจะมีป้ายมาตลอดทางอ่ะโทบุนะครับ ก็หลังจากขึ้นมาจากสถานีปุ๊บก็เดิน เลี้ยว ซ้ายมาเลย ก็จะเจอนี่เลย
โมง
โทบุ
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
โทบุ Tourist Information Center อาซากุสะ เปิดตั้งแต่เวลา เดี๋ยวผมดูให้เจ็ดโมงยี่สิบ
เจ็ดโมงยี่สิบ
เราจะเห็นว่าเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงยี่สิบถึงหนึ่งทุ่ม
คือ
คือการที่เราจะไปนิโกะได้เนี่ย เราจะต้องมาจอง pass ก่อน เมื่อกี้เราเข้าไปจอง pass มาแล้วเนาะอ่ะเราดูราคาหน่อยดิเท่าไหร่
แพงจังนี่
อัปเดตนะครับสองพันยี่สิบ คือเรามาช่วงที่เป็นหน้าหนาวอะเนาะเขาจริงๆแล้วเขาจะมีสองราคาราคา
น่า
มีสองราคาก็คือมีช่วงอะนะครับ แบ่งเป็นสองช่วง
เป็นพูดเลยถ้าจะ
อ่ะ ให้แฟนอธิบายหน่อย
ไม่เอาพูดเลย
อันนี้คือ
ไปใบเดียวก็พอ
หน้าตาตั๋วที่เราซื้อมานะครับ อันนี้เราซื้อเพื่อจะเดินทางวันที่สิบเก้าแต่ตั๋วเนี่ยมันใช้ได้ถึงวันที่ยี่สิบสองเนาะ นี่ไง มันใช้ได้ถึงวันที่ยี่สิบสองเพราะว่าเขาบอกเราว่ามันเป็นสี่วัน ส่วนอีกอันนึงเป็นบัตร Express Express ที่เราจองก็มีทั้งขาไปแล้วก็ขากลับอะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะมาขึ้นที่อาซากุสะเนาะ
วันที่
วันที่สิบเก้า เวลาเจ็ดโมงเช้า เอ่อ
คาหนึ่ง
คาหนึ่ง
ที่นั่ง
ที่นั่ง สี่ เอ
อันนี้เขาให้ขึ้นไปชั้นสอง
เวลามานะครับ ก็ให้ขึ้นไปชั้นสองชั้นสองอยู่ตรงไหนก็คือจาก information เนี่ยขึ้นมาตรงนี้เลย
ฝั่งนี้
แล้วก็ดูบอร์ดเอาเนาะว่ามันรถมันจะเข้ากี่โมง
เนี่ยค่ะกลับเราจอง
อันนี้เป็นขากลับ คือเราจองไปกลับวันเดียวกันเลยนะครับ ก็กลับวันที่สิบเก้าเหมือนกัน เวลา สี่โมงยี่สิบสาม ขาสามเนาะ ที่นั่งก็คือ สิบเอ็ด เอ ก็คร่าวๆก็มีเท่านี้ครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้